ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดศรีสะเกษ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้ทรงมีพระราชกรณียกิจ และพระกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข และพัฒนาคุณภาพชีวิตของพสกนิกรจังหวัดศรีสะเกษตลอดมา วิถีการดำเนินชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี การร่วมกันได้อย่างกลมกลืนสามัคคีปรองดอง การจัดงาน
หนึ่ง
และนี่คือ
ความภาคภูมิใจ และนี่ก็คือความภาคภูมิใจและความยิ่งใหญ่ ในการเฉลิมฉลอง 241 ปี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้ขับเคลื่อนทำให้มีรางวัลยอดคนเมืองศรีสะเกษขึ้นในวันนี้ และด้วยความยินดียิ่งนี้นะครับ ในเครือข่ายของภาคเอกชนทั้งสภาวัดให้กำลังใจกับท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ยอดคนเมืองศรีสะเกษเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยและจังหวัดศรีสะเกษเราสืบไปครับ เราตามไปดูความ
ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อกับตัว
ครับครับผม